สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่จิตวิทย์ พื้นที่ที่จะพาคุณเดินทางข้ามพรมแดน ระหว่างวิทยาศาสตร์ จักรวาล และจิต เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ทั้งในดวงดาวที่ไกลโพ้น และในหัวใจของเราเอง เวลาคนเรามองท้องฟ้า บางครั้งมันก็เหมือนการมองย้อนเข้าไปในหัวใจของเราเอง แสงดาวที่เปล่งประกายบนท้องฟ้า ไม่ใช่แค่ภาพสวยๆ ที่ทำให้เรารู้สึกเล็กน้อย แต่คือข้อความจากอดีตที่เดินทางมาหาเรา บางดวงส่องแสงมาหลายพันล้านปี กว่าจะมาถึงสายตาของมนุษย์ มันทำให้เราตระหนักว่าการมีอยู่ของเราเป็นเพียงเสี้ยววินาทีเล็กๆ ในกระแสกาลเวลา และในกระแสนั้นกำลังรอเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ คือการรวมตัวกันของสองกาแล็กซี ทางช้างเผือกและแอนโดรเมดา นักดาราศาสตร์ค้นพบว่าแอนโดรเมดาไม่ได้หยุดนิ่ง แต่กำลังเคลื่อนเข้าหาเราด้วยความเร็วกว่า 400,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีก 5,000 ล้านปี กาแล็กซีทั้งสองจะเข้ามาใกล้กันจนเริ่มร่ายรำ แต่การร่ายรำนี้ไม่ใช่การชนที่ทำลายล้าง หากเป็นการโคจร พัวพัน และหลอมรวม ดาวฤกษ์หลายแสนล้านดวงจะถูกจัดเรียงใหม่ ราวกับแสงไฟแห่งจักรวาล ที่กำลังวาดภาพใหม่ บนผืนผ้าแห่งความว่างเปล่า และในที่สุดพวกมันจะรวมเป็นกาแล็กซีใหม่ มิลกิเมดา จักรวาลบทใหม่ที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ภาพนี้ทำให้เราตระหนักว่า แม้สิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือกาแล็กซีทั้งกาแล็กซีก็ยังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยืนยาวตลอดไป คำสอนเรื่องอนิจจังไม่ได้ปรากฏเฉพาะในชีวิตประจำวัน แต่ปรากฏแม้ในระดับจักรวาล กาแล็กซีคือครูเงียบๆที่สอนให้เราว่า ความมั่นคงถาวรเป็นเพียงภาพลวงตา สิ่งที่คงอยู่จริงคือการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลง และการไหลเวียน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราจะเริ่มวางใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งความสุขและความทุกข์ เวลาพูดถึงการชน คนเรามักนึกถึงการแตกหักหรือสิ้นสุด แต่ในความเป็นจริง การชนของกาแล็กซีคือการรวมกัน ไม่ต่างจากชีวิตเรา ที่บางครั้งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ไม่ได้มาทำลาย แต่ทำให้เราขยาย เหมือนความรักที่เริ่มแรกอาจทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองบางส่วน แต่ในทางกลับกัน เรากลับได้ตัวตนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม การรวมตัวกันของกาแล็กซีจึงเป็นบทกวีแห่งจักรวาล ที่สะท้อนว่าการเปลี่ยนแปลงคือการสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ เมื่อพูดถึงอีก 5,000 ล้านปี เราอาจรู้สึกว่าเป็นเวลาที่ยาวนานเกินคาดคิด แต่ความจริงคือ เวลาเป็นสิ่งที่ลื่นไหลสำหรับฟิสิกส์ เวลาเป็นมิติหนึ่งเหมือนความกว้าง ความยาว ความสูง แต่สำหรับมนุษย์ เวลาเป็นประสบการณ์ นาทีแห่งความสุขสั้นนัก แต่นาทีแห่งความทุกข์กลับยาวนาน เราจึงถามได้ว่า เวลาเป็นสิ่งจริงแท้ หรือเป็นเพียงกรอบที่จิตเราสร้างขึ้นมาเพื่อวัดการเปลี่ยนแปลง หากเวลาเป็นเพียงมุมมอง สิ่งที่มีอยู่จริงที่สุดอาจไม่ใช่อนาคตหรืออดีต แต่คือปัจจุบันขณะที่เราหายใจอยู่ เมื่อเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์กับการเต้นรำของกาแล็กซี เราจะเห็นว่าปัญหาที่เคยทำให้เราหนักใจ ช่างเล็กน้อยเมื่อเทียบกับจักรวาล แต่พาราด็อกซ์คือ สิ่งที่จักรวาลมองว่าเล็ก ความรัก ความอบอุ่น ความจริงใจ กลับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ เพราะสิ่งเหล่านี้ให้ความหมายแก่การมีอยู่ของเรา จักรวาลอาจไม่เคยสังเกตว่าเรารักใคร แต่หัวใจเรารู้ และนั่นคือจักรวาลภายในที่ยิ่งใหญ่พอๆกับกาแล็กซี การชนกันของกาแล็กซีไม่ได้บอกเราว่าทุกสิ่งสูญสิ้น แต่มันบอกเราว่าทุกสิ่งกำลังสร้างสิ่งใหม่ ความไม่ยั่งยืนไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นเงื่อนไขให้ความงดงามเกิดขึ้น ดอกไม้บานสวย เพราะมันไม่บานตลอดไป ท้องฟ้ายามเย็นงดงาม เพราะแสงนั้นจะลับไปในไม่ช้า ความรักจึงมีคุณค่า เพราะมันคือการได้สัมผัสแม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ และนั่นคือความจริงที่จักรวาลบอกเราอยู่เสมอ จักรวาลอาจไม่เคยสังเกตว่าเราจะร้องไห้หรือหัวเราะ แต่มนุษย์กลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กจิ๋ว แต่มีหัวใจใหญ่พอที่โอบอุ้มจักรวาลไว้ในการรับรู้ เรามองดวงดาวเพื่อถามหาความหมาย และสุดท้ายก็พบว่าความหมายนั้นซ่อนอยู่ในหัวใจเราเอง การชนกันของกาแล็กซีคือเรื่องราวของอนาคตไกลโพ้น แต่สำหรับเราที่อยู่ตรงนี้ มันคือแรงบันดาลใจให้หันกลับมาเห็นคุณค่าของชีวิตที่แสนสั้น และใช้มันเพื่อเรียนรู้ รัก และแบ่งปัน อีก 5,000 ล้านปี กาแล็กซีทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาจะรวมเป็นหนึ่งเดียว แต่นั่นไม่ใช่เรื่องของการสูญสิ้น หากเป็นบทกวีของการเปลี่ยนแปลง สำหรับเราสิ่งที่สำคัญไม่ใช่อนาคตไกลโพ้น แต่คือปัจจุบันที่เรามี เพราะความจริงที่สุดของจักรวาล อาจไม่ได้อยู่ในดวงดาวที่แสนไกล แต่อยู่ในหัวใจเล็กๆของมนุษย์ที่กล้ารักและกล้าฝัน ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ จักรวาลกว้างใหญ่สอนให้เรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดยั่งยืน แต่ในความไม่ยั่งยืนนั้น มีความงดงามที่ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ถ้าคุณชอบการเดินทางร่วมกันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเดินทางไปค้นหาความจริงของจักรวาล และของใจเรา ไปด้วยกันกับจิตวิทย์ครับ